ถอนคุณไสย ถอนอาถรรพ์ กันผี คุณไสย ระดับอย่าง อาถรรพ์บาดแตก ว่าบทที่ใช้สวดถอนก็คือโบราณอาจารย์ จึงนิยมใช้พระคาถาอิติปิโสถอยหลังกันอย่างกว้างขวาง หนึ่งในการใช้พระคาถาอิติปิโสให้เกิดอานุภาพ วิธีการท่องบทอิติปิโสถอยหลังแบบให้ท่องจำได้ง่าย
Daddy do. ป๊าป๊าทำ
คาถาอิติปิโสถอยหลัง ถือเป็นอีกหนึ่งความเชื่อด้วยแรงศรัทธาว่า พระคาถาอิติปิโส หรือบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ ล้วนมีอานุภาพมากเกินประมาณ โบราณอาจารย์ผู้แก่กล้าในวิชาอาคม มักจะนำพระคาถาอิติปิโสมาพลิกแพลงได้ถึงร้อยแปด ทั้งสวดเดินหน้า ถอยหลัง สลับไปมา หรือผูกเป็นอักขระเลขยันต์ได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อเป็นเคล็ดหรืออุปเท่ห์ในการใช้พระคาถาให้เกิดอานุภาพในด้านต่างๆ ถือเป็นความสามารถอย่างหนึ่งของโบราณอาจารย์ก็ว่าได้ หนึ่งในการใช้พระคาถาอิติปิโสให้เกิดอานุภาพแรงกล้า นั่นก็คือ พระคาถาอิติปิโสถอยหลัง มีอุปเท่ห์หรือเคล็ดการใช้อยู่หลากหลาย มีความเชื่อว่า บทสวดอิติปิโสถอยหลัง เปรียบเสมือนมหาจินดามณี แก้วสารพัดนึก หากภาวนาสามคาบหรือเจ็ดคาบ ก่อนออกเดินทางไปทิศต่างๆ จะช่วยให้เกิดอานุภาพในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ท่องห้าคาบ สามารถเสกหมากกิน เสกน้ำมันทาเพื่อลุยไฟ ท่องสิบคาบ ยืนเหนือลม เป่าไปจะแก้คุณไสย ท่องสิบสี่คาบ ชื่อคาหลุดลุ่ย เป่าไปคือคาให้หลุด กินคงกระพัน ท่องสิบห้าคาบ เอาลิ้นดุลเพดานใช้เป็นจังงัง เป่าไป พร้อมกระทืบตีน อาวุธหลุดจากมือศัตรู ท่องสิบเก้าคาบ หักกิ่งไม้ เสกขวาง ศัตรูตามมาไม่ทัน ท่องสิบเจ็ดคาบ ทำผ้าประเจียดโพกหัว คนไม่เห็นเรา กำบังกาย ท่องร้อยแปดคาบ จะทำให้ตัวเบา ราวกับล่องหนได้ แก้ดวงตก กลับเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นดี พลิกดวงชะตา แม้แต่โซ่ตรวนก็ขาดสะบั้น สะเดาะกุญแจได้อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง โบราณอาจารย์จึงนิยมใช้พระคาถาอิติปิโสถอยหลังกันอย่างกว้างขวาง แม้แต่พระเกจิอาจารย์ดังๆหลายท่าน ก็ยังใช้พระคาถาบทนี้ เช่น หลวงพ่อแช่ม วัดตากล้อง ซึ่งท่านเป็นผู้ชำนาญในการสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลังได้อย่างแม่นยำ หลวงปู่คุ้ย ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดพระคาถาอิติปิโสถอยหลังมาจากหลวงพ่อทบ วัดชนแดน และอีกท่านหนึ่งก็คือหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว ที่ได้บันทึกไว้เกี่ยวกับการสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง เพื่อให้เบี้ยแก้เกิดอานุภาพ หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า มีดหมอและเบี้ยแก้ ก็สามารถใช้ร่วมกับบทอิติปิโสถอยหลังได้ กรณีถอนคุณไสย ถอนอาถรรพ์ กันผี หรือแม้แต่คุณไสยระดับอย่างอาถรรพ์บาดแตก ว่าบทที่ใช้สวดถอนก็คืออิติปิโสถอยหลังร้อยแปดจบนี่เอง สิทธิกาลิยะ พระอิติปิโสถอยหลัง ผู้ใดเล่าไว้คุ้มดีมากครัน ศัตรูคิดหวังมิได้กล้ำกาย เป็นเสน่ห์แก่เขา เข้าหาเจ้านาย ท้าวพญาทั้งหลายให้มีจิตเมตตา ปรารถนาสิ่งใด นึกไว้ในใจ คงสมปรารถนา ชักรุประคำ พร่ำภาวนา ท่วนร้อยแปดหนา เมื่อยามเที่ยงคืน ได้สมดังคิด อย่าได้แคลงจิต คิดไปสู่อื่น ฝูงชนทั้งพื้น คงจะบูชา พระคาถานี้ อุปเทศพิธี เหลือที่พรรณนา บุกเสกกายได้สมดังใจ คงกระพันชาตรี ฤทธิ์มากมาย ขอท่านทั้งหลาย จงหมั่นภาวนาเอ่ย มีตำนานเรื่องเล่า ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎก คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นภายหลัง สมัยพุทธกาล ภิกษุธุดงค์ในป่า จะมีอสุรกายมาหลอกหลอน พอสวดบทอิติปิโสปกติ อสุรกายก็ตัวใหญ่ขึ้น กลายเป็นยักษ์ ปัดกดปลิวไปคนละทิศคนละทาง วุ่นวายมาก ทำความเพียรไม่ได้เลย จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าแนะนำให้สวดอิติปิโสแบบปฏิโลม คือการสวดถอยหลัง เพื่อปลดปล่อยยักษ์ที่ห่วงที่ พอยักษ์ได้ฟังบทอิติปิโสถอยหลัง จึงปวดหัวอย่างแรง ยักษ์จึงยอมแก่พระสงฆ์และสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายใครอีก เรื่องราวก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ทีนี้ผมจะขอแนะนำวิธีการท่องบทอิติปิโสถอยหลัง แบบให้ท่องจำได้ง่ายนะครับ คือเริ่มต้นให้ท่องแบบทีละแปดคำก่อน มันจะจำได้ง่ายมาก ท่องตามผมนะครับ ติวาคะพะโท พุทนังสา วรรคที่หนึ่ง นุตมะวะ เทถา สัตถิละ ท่อนที่สองนะครับ สามัต ทัมสะ ลิปุตโลตะ ท่อนที่สาม นุตอะหูวิ กะโล โตคะ ท่อนที่สี่ สุโนปันสัม นะละจะชา ท่อนที่ห้านะครับ วิโท พุทสัม มาสัม หังละ ท่อนที่หกนะครับ อะวา คะพะ โสปิ ติอิ ท่อนที่เจ็ดนะครับ ทีนี้จะลองท่องแบบยาวๆ ติวาคะพะโทพุทนังสา นุตมะวะเทถาสัตถิละ สามะทัมสะลิปุตโลตะ นุตอะหูวิกะโลโตคะ สุโนปันสัมนะละจะชา วิโทพุทสัมมาสัมหังละ อะวาคะพะโสปิติอิ สำหรับในปัจจุบัน ความนิยมการสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง ยังมีให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะเชื่อว่าพระคาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ประการหนึ่งก็คือ การสวดพระคาถาอิติปิโสแบบปกตินั้น หลายคนที่สวดชำนาญแล้ว อาจสวดได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่มีสมาธิ ฉะนั้นการสวดอิติปิโสถอยหลัง จึงเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง เพื่อให้จิตมีสมาธิมากขึ้นนั่นเอง บทสวดอิติปิโสถอยหลัง ติวาคพะโทพุทนังสา นุตมาวะเทธาสัจจิรา สามาธัมสาลิปุโรตา นุตอาหูวิกะโรโตคา สุโนปันสัมนาราชชา วิโทพุทสัมมาสัมหังลา อาวาคาภาโสปิติอิ
Daddy do. ป๊าป๊าทำ